แนะนำเทคนิคฉีดฟิลเลอร์ไม่เป็นก้อน วันนี้หมอมีคำตอบครับ ปัญหาฟิลเลอร์เป็นก้อนนะครับถือเป็นปัญหาอันดับต้นๆนะครับที่หมอพบในปัจจุบันนะครับทำให้คนเนี่ยที่กำลังมองหานะครับฟิลเลอร์เพื่อปรับรูปหน้าเนี่ยต้องถอยกลับไปไม่กล้าทำนะครับรวมถึงคนที่ทำไปแล้วเนี่ยต้องพบกับการไม่กล้าทำอีกนะครับแม้ว่าปัญหาของเขาเนี่ยจะเหมาะกับฟิลเลอร์มากแค่ไหนก็ตามนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาพื้นที่ยุบตัวบนใบหน้าเนี่ยสิ่งที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ไขเนี่ยก็คือตัวฟิลเลอร์นะครับเพียงเราทำอย่างถูกวิธีถูกขั้นตอนและถูกหลักเนี่ยก็สามารถป้องกันการเป็นก้อนได้อย่างแน่นอนครับวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับใน2หัวข้อหลักๆนะครับ1ทำไมฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อน2นะครับคือคนที่เป็นก้อนแล้วสามารถแก้ไขได้อย่างไรนะครับ สาเหตุที่ฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อนนะครับแบ่งหลักๆออกเป็น4หัวข้อด้วยกันนะครับ1นะครับเลือกใช้ชนิดฟิลเลอร์ไม่ตรงกับปัญหาของคนไข้นะครับฟิลเลอร์แต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละตัวนะครับต้องบอกก่อนว่ามีเนื้อที่ไม่เหมือนกันนะครับมีเนื้อแข็งเนื้อบางสำหรับปัญหาบางคนเนี่ยมีผิวที่บางก็ต้องใช้เนื้อบางๆสำหรับบางคนปัญหากระดูกยุบตัวเยอะก็ต้องใช้ตัวที่แข็งแต่หากนำฟิลเลอร์ที่แข็งมาเติมตื้นหรือนำตัวที่นิ่มไปเติมลึกก็จะทำให้ไม่ตรงกับปัญหาของคนไข้สุดท้ายอาจกลับมาด้วยการเป็นก้อนได้ครับข้อที่2นะครับฉีดปริมาณไม่เหมาะสมกับปัญหาของคนไข้นะครับอย่างเช่นบริเวณใต้ตานะครับโดยปกติแล้วเราจะทำการรักษา1ครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1-2 ซีซีต่อข้างนะครับแต่หากบางครั้งเรารักษาด้วย 3-4 ซีซีเนี่ยก็มีโอกาสเป็นก้อนได้อย่างแน่นอนครับข้อที่3นะครับแพทย์ที่ฉีดให้ไม่มีประสบการณ์และความรู้มากเพียงพอนะครับต้องบอกก่อนว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยากนะครับจำเป็นต้องมีการรู้โครงสร้างใบหน้ารวมถึงเส้นเอ็นบนใบหน้านะครับรวมถึงประเมินใช้ฟิลเลอร์ถูกชนิดกับหน้าของคนไข้ในแต่ละคนนะครับหากแพทย์ซึ่งเป็นคนฉีดให้กับคนไข้เนี่ยมีความรู้ไม่มากเพียงพอเนี่ยก็จะไม่สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ได้สุดท้ายกลับมาด้วยการเป็นก้อนนะครับข้อที่4นะครับใช้ฟิลเลอร์ที่ไม่ผ่านมาตรฐานอย.นะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวฟิลเลอร์เนี่ยถ้าผ่านอย.ต้องเป็นฟิลเลอร์ในกลุ่มที่สลายได้เองนะครับก็คือตัวกลุ่ม hyaluronic acid แต่ในกลุ่มอื่นๆเนี่ยอีกมากมายที่หมอไม่ได้พูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ผ่านอย.นะครับ ร่างกายเราจะเห็นว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมเมื่อเวลาผ่านไปจะมีการจับตัวกันเป็นก้อนขึ้นทำให้เกิดปัญหาการฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อนนั่นเองครับ สำหรับวิธีแก้ไขปัญหาฉีดฟิลเลอร์และเป็นก้อนนะครับวันนี้หมอขอสรุปสั้นๆด้วยกัน3วิธีนะครับ1นะครับการฉีดสลายฟิลเลอร์หากฟิลเลอร์ที่นำมาเติมนะครับเป็นกลุ่ม HA นะครับหรือผ่านอย.อย่างที่หมอบอกไปมั่นใจได้แน่นอนครับว่าสลาย 100% เมื่อทำการฉีดสารสลายฟิลเลอร์หรือที่เรียกว่า hyaluronidase นะครับ ตัวฟิลเลอร์จะสลายไปภายในไม่กี่สัปดาห์นะครับ ข้อที่2นะครับคือการขูดฟิลเลอร์การขูดฟิลเลอร์เนี่ยจะใช้เฉพาะในกรณีที่คนไข้น่ะเติมเต็มใบหน้ามาด้วยสารที่ไม่ใช่ HA ที่ผ่านอย.นะครับก็จะเป็นกลุ่มซิลิโคนเหลว hydrophilic นะครับซึ่งสารพวกนี้เมื่อเวลาผ่านไปจะมีการสร้างพังผืดขึ้นจึงจำเป็นที่จะต้องพบศัลยแพทย์เพื่อทำการขูดออกครับ ข้อที่3นะครับคือการผ่าตัดเอาฟิลเลอร์ออก การผ่าตัดเอาฟิลเลอร์ออกก็จะใช้เฉพาะในกรณีที่ใช้ฟิลเลอร์ที่ไม่สามารถสลายเองได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวก้อนเนี่ยมีขนาดใหญ่มากไม่สามารถขูดออกได้จำเป็นที่จะต้องใช้การผ่าตัดเพิ่มเติมเพื่อตัดส่วนนั้นออกไปเลยนะครับ